เอาละค่ะทุกคนปีนี้ฉันว่า Miss Supranational น่าจะสนุกอีกปีหนึ่งเพราะเหมือนว่าพรฟ้าจะกลับมาลงประกวด แบมบี้จะขยี้ให้ฟังค่ะ เรื่องของเรื่องนะคะ เมื่อวานมี IG Story พี่คนหนึ่งนะคะ ก็ได้ลงรูปพรฟ้าถ่ายแบบอยู่ถ่ายในสตู แล้วก็เขียนว่า Road to Miss Supranational แต่ว่าเราก็ยังไม่ปักหลักเชื่อจนกว่าพรฟ้าจะออกมา confirm เองแล้วกันเนาะแต่นี่ว่า 80%นางกลับมาลงแน่นอน เพราะว่าเขาขยายอายุไปถึง 30 นะ ถ้าไม่จำไม่ผิดขยายอายุไป30พรฟ้า 80%ที่จะกลับมาลงประกวด แล้วก็คิดว่าสนุกแน่นอน คนอย่างพรฟ้าคือสู้หลังชนฝาสู้ไปเลย สู้ให้แบบให้ติดเพดานให้สู้ที่สุด เราว่าพรฟ้าเป็นอีกหนึ่งคนที่ประกวดเวทีไหนก็ได้รางวัลกลับมา สังเกตนะนางไปเวทีนอกไม่ว่าจะเป็น Miss Earth นะ แล้วก็ ที่นางไปอ่ะมี International นางก็ได้รางวัลกลับมาหมดนะ ในประเทศไทยนางก็ได้รางวัลทุกเวทีนะ เธออย่าลืมนะว่าพรฟ้าเนี่ยเป็นตัวแม่ performance เป็นตัวแม่เปลี่ยนเสื้อผ้า เป็นตัวแม่ใส่แบบชุดราตรีเดินใส่ชุดไหนก็ไม่ตุยใครเธอก็แต่ปะแล้วจะเป็นอีกปีหนึ่งที่ไทยแลนด์ถ้าได้พรฟ้ามงนะ ขอพูดไว้ก่อนเลยออกตัวไว้ก่อนเลยนะ ถ้าได้พรฟ้ามงไทยแลนด์จะเป็นอีกปีหนึ่งที่เวทีเนี้ย Supranational เนี่ยจะเป็นสายที่แข่งแล้วก็สนุก เราไม่รู้แหละว่าจะมีเด็กใหม่มา แล้วเด็กใหม่จะทำได้ดีกว่าพรฟ้าไหม หรือว่าพรฟ้าจะมงหรือไม่มงหรือยังไงก็แล้วแต่แต่ว่านี่ว่าถ้าเอาพรฟ้าไปสนุกแน่นอน ทุกคนมีความคิดเห็นว่าอย่างไรลองคอมเมนต์พูดคุยมาได้นะคะ